Kids AnnaAnda
ตัวอะไรลูกเนี่ย น่ารักไหม ตัวอะไรลูกน่ารักไหม
อันนี้ตัว อันนี้ตัวอะไรคะนาดา
ควาย
ตัวอะไรคะ
เออมันคือควายนี่นะ
ฮะ
คือควาย
ควาย ควายเผือกนะคะทุกคน
น่ารักนะ
น่ารักไหมคะทุกคน
อ้อนเนี่ย
ใส่หมวกด้วยนะคะ
ฉลาด
จับได้ไหม
เด็กๆวันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันคะ
ที่เดอะมอลล์
เดอะมอลล์นะคะ
มาดูสัตว์
วันนี้เราจะมางานท่องโลกมหัศจรรย์แดนสัตว์แปลกพิศวงนะคะทุกคน พร้อมยังอนาอันดาโมเดล พร้อมยังคะ <laughs> พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
มูลค่า สองร้อยบาทจำกัดสิบสิทธิ์ต่อวันค่ะรวมหนึ่งร้อยสิทธิ์ตลอดรายการ
นี่นะคะ ทุกคนเราได้บัตรมาแล้วนะคะเดี๋ยวเรากำลังจะเข้างานกันนะคะ ไปค่ะ พร้อมยังคะ
สมาชิก เอ็ม จี และห้าสิบ M Point
พร้อมแล้วไปเลยค่ะลุยค่ะ
รับส่วนลด ห้าสิบบาทสำหรับกิจกรรมปีนผาจำลอง Rock Climbing มูลค่า สองร้อย บาท จำกัด สองร้อย สิทธิ์ตลอดรายการ ต้องรีบกันนิดนึงนะคะ สิทธิ์ในงานของเรามีจำนวนจำกัดค่ะ
นี่นะคะเข้าได้เลยค่ะดานาเดินไปเลยค่ะทางเข้า
และสำหรับสิทธิพิเศษสมาชิก M Plus
ไปค่ะยื่นบัตรให้พี่เขาได้เลยค่ะลูก
คุณจะได้รับ ห้าสิบ M Point เมื่อแสดงบัตรเข้างาน Jungle Walk ที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส เมื่อจำกัดหนึ่งสิทธิ์ต่อหนึ่ง
นะคะแล้วเราก็จะต้องสแตมป์
สมาชิกตลอดรายการค่ะ
เข้างานด้วยนะคะ อ่า
นี่มันคืออะไร
นี่นะคะ เราเข้ามาในงานแล้วนะคะทุกคน โอ้โห อลังการมากคน ยิ่งใหญ่มากนะคะ
ไม่ได้กอดนกเลยเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็มี
โอ้ อุ้ยมีตัวอะไรเด็กๆ
เดี๋ยวนะจะเพิ่งอันดับนะกิ้งก่าหรือเปล่า
ไหนไหนอันดาตัวไหนคะ ไปดูใกล้ๆไหม
กิ้งก่า ตัวอะไรเหรอกิ้งก่า
กิ้งก่าค่ะทุกคน
เฮ้ยมีนกด้วยไหมไหมไหม
อุ้ยนกบิน ผ่านเราไปเมื่อกี้นะคะ
ตกใจหมด
ตูนตูน ตูนมาด้วย
งั้นเราไปดูสัตว์กันเลย
อร่อยมากพี่ตูนมา
นี่งานนี้ก็มีคุณตูนคุณก้อยด้วยนะคะ เด็กๆไม่น่าจะรู้จักกันนะคะ เข้ามาถึงเราก็จะเจอกิ้งก่าก่อนเลยนะคะทุกคน
หางยาวมาก
ไหนคะ
นี่เขาเป็นตัวนี้นี่เป็นตัวอีกัวน่า
อ๋อ มันคืออัลบิโนอีกัวน่า มันคืออีกัวน่านะคะ น่ารักไหมคะลูก
หางมันดูหาง
อันนาอันดาน่ารักไหมคะอีกัวน่า
หางยาวมากเลยอ่ะ
ไหนคะ ใช่หางยาวมากนะคะทุกคน
เหมือนผมข้างล่างพันเซลอ่ะ
อันอันดาบอกว่าหางกิ้งก่ามันผมลาพันเซลนะคะทุกคน
หางเหมือนจะผมเหมือนผมลาพันเซลเลย
นี่มาถามไอคิวนี่ไอคิวตัวอะไรครับ
นี่นะคะ อีคิวนี่ตัวอะไรครับ
วันนี้มัน แก่แล้วลาพันเซลไปห้าง
คืออะไร
กูน่ะ
อี
กูน่ะ
อีกัวน่า
อีกัวน่า
จะแก่แล้วไม่เหมือนแก่แล้วเลยอ่ะตัวเนี่ยเหมือนแก่แล้วอ่ะ
อีกัวน่าหางยาวมากทุกคน ไหนคะ มีอันดาบอกอันดาบอกว่าตัวนี้เหมือนแก่แล้วนะคะทุกคน
เพราะว่าขนมันขนมัน ขนมันฟูแล้วอ่ะ
นี่เด็กๆ
นี่นะคะ เดินเข้ามาแล้วก็จะ เจอสัตว์นะคะ อันนี้ตัวอะไรเด็กๆ ตัวอะไรคะ งูทุกคน อันนี้คืองูนะคะ
ดูสิ ลายสวยมาก
นี่นะคะ
ลายสวยมาก
เขามีชื่อบอกด้วยนะคะ ตัวนี้ชื่อว่างูโบอานะคะ ทุกคน
ลายสวยมากเลยอ่ะ
ลายสวยมากด้วยนะคะ เอาเอามาขี่คอได้ไหมโมเดลเอาไหม
เอาไหมน่ะ ไม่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  ไม่ เอาตรงนี้
เอาไหมอีคิวเอาไหม เอามาแขวนคอเล่นไหม เอาไหม
นี่ตัวอะไรอ่ะ
ไม่เอา
เธอเด็กๆตัวอะไรอ่ะลูก
ไม่เอา ตัวนี้เป็นตัวอะไรเอ่ย มีชื่อบอกไหมคะ
นี่เขามีข้างๆนี่
กำลังหลับเลยนะคะทุกคน
ไม่มีอ่ะ แรคคูนหรือเปล่าทุกคน นี่เราไปดู
นี่นะคะ เหมือนแรคคูนเลยนะคะ เหมือนกำลังหลับอยู่นะคะทุกคน อุ๊ยตื่นแล้ว
เขาเป็นอะไรอ่ะไปดูตัวนั้นที่ลูก
ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตรงอื่นกันต่อนะคะ เด็กๆ อันนี้เป็นตัวอะไรคะ
ตาชิกาเล่
อะไรนะโมเดล
ชิกาเล่
กระต่ายชิคโคเรสนะคะทุกคน นี่
ตาชิกาเล่
ชิคโคเรสไม่ใช่ชิคโคเรสนะคะ
ชิบาลี
โอ้ดูกระต่ายตัวใหญ่มากคิวครับ
ชิมาลี
ใหญ่
ชิค
ใหญ่กว่า
มาก
อะไรคะ
ขนาดชิกาเคส ใหญ่กว่าขนาดไป
ไม่ใช่ ตัวใหญ่มากค่ะทุกคน
ขวดมันใหญ่มันดูดน้ำเหรอ
ดูน้ำดูน้ำครับ
นะคะฝั่งนี้ก็มีนะคะทุกคน
น้ำขวดน้ำ โมเดลเหมือนขวดน้ำของเล่น
โมเดลมาดูฝั่งนี้ฝั่งนี้คือตัวอะไรเอ่ย
คิวตัวอะไรคิว
เด็กๆ อันนี้กระต่ายสิงโต
ตาสิงโตก็ตัวใหญ่ แต่ชิคเกอร์เลสใหญ่กว่า กว่าสิงโต
กระต่ายสิงโตนะคะ
ขนฟูมาก
อันนี้จะเป็นสิงโต แล้วส่วนข้างๆก็จะเป็นชิคเคเลสนะคะ
ฟูมากเลยอ่ะ
นี้ด้วยเหรอ กระต่ายสิงโต
ดูนะครับด
อันนาดูตัวไหนคะ
มีแมวด้วย
อันนี้จะมีแมวให้ดูด้วยนะคะทุกคน
ไปดูแมว
เข้าไปดูไหมคะ บอเดลเข้าไปดูแมวไหมคะ ไปค่ะ
ได้
อ๋อ นี่มันเป็นคาเฟ่แมวค่ะ
ฮะ
ค่ะทุกคนก็สามารถเข้าไปเล่นกับแมวได้นะคะ
น้องไม่กัดเหรอ
ไม่กัดค่ะ น่ารักมากเลยนะคะทุกคน นี่นะคะ เรามาถึงจุดที่มีสัตว์อะไรเอ่ยตัวนี้นานา
อ๋อนี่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 กิ้งก่า
กิ้งก่า panther ค่ะทุกคน
อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
นี่นะคะกิ้งก่า panther นะคะทุกคน
เอามาขอดูอันนี้ตัวอะไร
ไหนคะ ตัวนี้งู งูวัวเด็กๆ เขาจะเป็นงูหรือเขาจะเป็นวัว นะคะ งูวัวนะคะทุกคน งูวัวงูวัว มาแล้วกิ้งก่าอยู่ข้างหลัง <laughs> ไปค่ะ เราไปดูงูข้างในกันค่ะอานานาตรงนี้งูเพียบเลยนะคะทุกคน
นี่ว่างูอะไรอ่ะ
งูเรนโบว์อันดานา
งูเรนโบว์
ใช่ค่ะ นี่งูเรนโบว์นะคะทุกคน
สัตว์ก็บอกเป็นสัตว์หายากนะครับ
นี่นะคะ เขาบอกในในงานก็จะมีสัตว์ที่หายากทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน <laughs>
มาเลื้อยงูเหลืองเลื้อยไงมาหมางูเหลือง
ใช่ค่ะ ไหนคะ
เหลืองต่อยเลย
งูเหลือง
งูเหลือง
งูเหลือมค่ะลูก
งูเหลือม
งูเหลืองต่อย
งูเหลืองต่อย
<laughs> เขาชื่อของเขาคืองูเหลือมค่ะ แต่เขาเป็นสีเหลืองใช่ไหมคะ นี่นี่นี่ข้างๆก็มีข้างๆสีสวยมากเลยนะคะทุกคน อันนี้งูอะไรคะ
งูหลี
งูหลามบอลนะคะ เด็กๆต้องดูระมัดระวังหน่อยนะคะ ระวังมันออกมานะคะ นี่คะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นกิ้งก่านะคะ
กิ้งก่าสวยมากเลย ดูนะครับทุกคนเนี่ยสวยมากเลย
มันเปลี่ยนสีได้
เห็นไหมสีสวยมากเลยอ่ะ
มันเปลี่ยนสีได้นะ
ใช่ใช่เปลี่ยนได้เลย
อยากให้มันเปลี่ยน
กิ้งก่าเปลี่ยนสีได้นะคะ
เนี่ยเขาเปลี่ยนสีไม่ข้างๆเขาเป็นสีอย่างนี้ไงเนี่ยเขาก็เลยเปลี่ยน
นี่ข้างๆก็มีนะคะ
เขาจะเหลือง
มันเปลี่ยนสีเหรอ มันเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเหมือน
ชื่อเขาคือไลซาร์ใบเรือค่ะเด็กๆนี่ค่ะไลซาร์ใบเรือนะคะ
มันต้นไม้เหรอ
มาก เนี่ยทุกคนเนี่ยมีกลมกลืนมากเลยเนี่ยเขาอยู่กับต้นไม้กิ่งไม้อะ
ทุกคนหาหาเจอไหมคะอยู่ตรงไหนเอ่ย
แค่มองไม่เห็นหรอกกลมกลืนมาก
นะคะอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน
มีสัตว์น่าสนใจให้หมาม้าดู
กลมกลืนมาก
มาม้า ตัวนี้ตัวนั้นตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นนะ
นี่นะคะทุกคนอยู่ตรงนี้นะคะ
ตรงนู้นอ่ะเนี่ยน่ะ เราไปดูต่อตรงอันดาเจองูใหญ่มากเลยด้วย
เอาเลยค่ะไปดูกันค่ะเดี๋ยวตามอันดาไปดูงูใหญ่นะคะทุกคน
ใหญ่มากเลย
ไหนคะอันดา
นั่นไง
โอ้โหทุกคน ใหญ่มากค่ะ
มันมีตายอยู่ข้างนอกด้วย
อันนาเด็กๆอยู่อยู่ข้างบนกรงก็มีนะคะ
คนนี่ข้างบน ก็มีหนูระวังนะ อ๋อเขาให้ออกมาด้วยเขาให้ออกมาได้ด้วย
เสียว
โมเดลบอกเสียวนะคะ ตัวใหญ่มากค่ะทุกคน เข้าไปเอางูมาแขวนคอไหมเอาไหมเด็กๆเอาไหม <laughs>
ไม่มีทางไม่มีทาง
ไม่มีทางอันนาบอกไม่มีทางนะคะ
มันใหญ่เกินไป
มันใหญ่เกินไปใช่ไหมคะ
มันอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไปไหมเราเดินไปขอถ่ายรูปกับพี่งูไหมเด็กๆโมเดลเอาไหม
นี่เดี๋ยวป๊าป๊าใส่ให้ดูป๊าป๊าใส่คอป๊าให้ดูไหม
ไม่เอานะ
เห็นไหม
นี่นะคะทุกคน เราสามารถเอางูมาห้อยคอแบบนี้ได้ด้วยนะคะ ค่ะพี่คิว
เมื่อกี้บอกอยู่นู่นอยู่ข้างบนนู่น
โอ้อยู่ข้างบนนี่นะคะอยู่ข้างบนก็มีนะคะทุกคน
เมื่อกี้บอกมีข้างข้างบน
อันนี้คืองูเหลือมนะคะทุกคน
ห้าอันนี้แย่ห้าอันนี้แย่นะครับขี่ม้าคิว
ทุกคนนี่นะคะเรามาอยู่ตรงคอกม้ากันนะคะ
วัวมันจับได้
โอ้มีโอ้ยน่ารักอ่ะควายด้วย
ไปค่ะนานาเดินเลยค่ะ
ควายเผือกด้วยควายเผือก
มีม้าให้เด็กๆขี่ได้นะคะ
ตัวอะไรลูกเนี่ย น่ารักไหม ตัวอะไรลูกน่ารักไหม
อันนี้ตัว อันนี้ตัวอะไรคะนาดา
ควาย
ตัวอะไรคะ
เออมันคือควายนี่นะ
ควายเผือก
ฮะ
คือควาย
ควายควายเผือกนะคะทุกคน
น่ารักนะ
น่ารักไหมคะทุกคน
อ้อนเนี่ย ก้อน
ใส่หมวกด้วยนะคะ
ฉลาด
จับได้ไหม
จับได้ไหม
นี่นะคะก็บอกว่าเขาชื่อ ตังตังนะคะ อายุสองขวบครับ
ดูเขาสองขวบเองสองขวบตัว
จะสามารถกลับเข้ามาอีกได้ไหม
ทำไมเขาตัวใหญ่กว่าพี่ เลย
สามารถเข้าออกงานได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ โชว์แสดงนะคะที่ที่นั่นเลยง่ายๆเลยค่ะแล้วก็ไปทำกิจกรรมต่างๆในงานไปถ่ายรูปตามมุมต่างๆกันได้กิจกรรม
สองขวบตัวใหญ่กว่า
นี่นะคะทุกคนก็มีขี่เอ
activity มากมายสวน adventure ยังไม่หมดลงนะคะท่านสามารถที่จะเข้าชมงานได้ตลอดยาวๆเลยค่ะในช่วงของวันนี้แล้วก็วันหยุดนะคะในส่วนของวันหยุดจะสามารถเข้าชมได้จนถึง
ที วี ด้วยนะคะ
เวลาสี่ทุ่มตรงเลย
นี่นะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปในถ้ำนี้กันนะคะทุกคน
บอกเลยว่าฉ่ำแน่นอนไปทานข้าวเสร็จกลับเข้ามาใหม่ก็ได้เช่นกันค่ะนะคะไม่ว่าจะสนใจจุดไหนโซนไหนก็สามารถสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมกับพี่ๆในงานได้ สำหรับวันนี้นะคะได้หมดลงแล้วสำหรับทั้งหมดในนี้ค่ะต้องขอตัวลากันไปก่อน
แล้วก็จะเป็นในถ้ำนะคะ ก็จะมีนกฮูกทุกคน
อะไรลูกนกฮูกเขาใหญ่นี่เขามีสายรหัสด้วยนะ
อันนาอันนานกฮูก
นี่ได้แรกเลยนกฮูกเลยลูก
เขาอยากนอนหลับ
นกฮูกเขาใหญ่นกนอนหลับ
เป็น นกฮูกเขาใหญ่นะคะทุกคน
เมื่อกี้บอกนกนอนหลับครับทุกคน
นกนอน
เมื่อกี้ตัวไหนหลับตัวไหนหลับ
ตัวนี้หลับ
ตัวนี้หลับ เอาไปปลุกเขาไหมฮะ เราปลุกเขาได้ไหม
เขาได้
ปลุกเขาได้ นี่มีนกฮูกเขาใหญ่แล้วตัวนี้ตัวอะไรลูกนก
มาดูมาดูข้างหลัง
นกอะไรล่ะนกเค้าอินโดนีเซีย
มาดูข้างหลัง มา
นี่นะคะ
อ๋อมีข้างหลังก็มีนก
อ๋อด้านหลังก็มีนกนะคะทุกคนมีนกฮูกตัวเล็กด้วยนะคะ
มีตัวเล็กด้วย
นี่นั่งอยู่ทุกที่เลย สบายแล้ว
นี่นะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีนกฮูกด้วยนะคะทุกคน
แล้วก็นั่งสบายสบาย
นกนอนหลับแล้ว เยี่ยม ได้
ไปดูแมวอ่ะ
กาด้วย
ไหนคะอาณาจะ
อยากเข้าคาเฟ่แมวอ่ะ
กา
อาณาไปดูตัว
ตัวนี้ตัวอะไรนี่ตัวตัวอะไรลูก
ไปดูตัวอื่นกันค่ะ